วันนี้เราพากันมาที่สนามเด็กเล่น chiguko park นะคะ อำเภอ chiguko จังหวัด fukuoka บริเวณแถวนี้ก็เน้นในเรื่องของสนามเด็กเล่นสนามกีฬานะคะ สนามพักผ่อนหย่อนใจสำหรับวัยกลางคนจนถึงคนแก่แล้วก็เด็กนะคะ ก็คือข้างในเนี่ยจะมี สาธารณูปโภคร้านอาหารซุปเปอร์มาร์เก็ตของเกษตรกรผักสดต่างๆนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นพวก อองเซ็นนะคะ อาบน้ำแร่แช่น้ำนมนะคะ แถวนี้มีหมดเลย แล้วก็มีบริการแช่ ขานะคะ ด้วยน้ำอุ่นก็คืออองเซ็นขา ร้านอาหารที่เรา เอ่อมาดูนะคะ ก็เป็นร้านอาหารเป็นคล้ายๆอาหารเที่ยงนะคะ ซึ่งขายในอองเซ็น ก็จะมีอาหารเมนูมากมายนะคะ เป็นพวกเฟรนช์ฟรายไก่ท่งไก่ทอดเมนูอาหารญี่ปุ่น ไอศครีม น้ำแข็งใสมีหมดเลยค่ะ ไอศครีมที่นี่นะคะ ตกอยู่ประมาณ สี่ร้อย เยน สี่ร้อยห้าสิบ แล้วแต่เครื่องนะคะ อาหารก็ ห้าร้อย หกร้อย นะคะ โอเบนโต มาดูโยไดนะ โยไดก็รอเล่น สนามเด็กเล่นแล้ว วันนี้ก็เลยเอาจักรยานมาเล่นด้วยก็ไถไปเรื่อยนะคะ
อ้ำอ้ำเนี่ยเอาเด้เอาเด้
ระหว่างที่รอซื้ออาหารต่างๆนานา
ได้อ้ำอ้ำเอาเด้ โยได้โยได้โยได้
งั้นเขาบอกว่าอย่าซาเด็กเขา
ถืออันนี้ถืออันนี้ด้วย อ่าถืออยู่ใช่ไหมอ่า liver yummy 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 บอกดิ yummy yummy อร่อย yummy อร่อย
ที่นี่จะมีสนามเด็กเล่นมากมายเลยนะคะ ก็คือเป็นสนามที่สำหรับคนเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจ สนามเด็กเล่นแบ่งเป็นสองโซนนะคะ ก็คือ โซนเด็กเล็กกับเด็กใหญ่นะคะ ก็คือมีสวิงชิงช้า แล้วก็ เอ่อ rocking horse slider ขนาดใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศรอบๆของเราก็คือมันจะจัดเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ด้านนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ ข้างๆก็จะเป็นอองเซ็นขา แล้วก็อองเซ็นอาบ อาบตัวนะคะ แช่น้ำร้อนนะคะ ส่วนข้างๆก็จะเป็นที่เดินเล่นนะคะ ก็คือเป็นสนามใหญ่มากนะคะ ไม่ว่าจะมา เตะฟุตบอลเล่น อะไร เล่นได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรานั่งพักกินข้าวกันก่อนนะคะ แล้วเราค่อยไปดูบรรยากาศรอบๆสนามค่ะ
อ่าสวัสดีครับโยไดสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย
สวัสดีครับ บรรยากาศรอบๆ บรรยากาศมี เบบี้นะ มาดูบรรยากาศนะ บรรยากาศ เริ่มใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วจ้า นี่นะ ต้นไม้เปลี่ยนสีแล้วก็คือใกล้จะถึงหน้าหนาวแล้ว อันนี้ไม่ใช่ใบเมเปิลนะ เป็นอีกใบหนึ่ง
ของปยานะ ไม่สนใจ ไม่สนใจ อะดูซะปยาให้ดูเด้อเราเอามา